สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยังอยู่ที่หน้างาน อัดฟางเหมือนเดิมครับผม โอ้ ฟางหนาๆครับ อยู่กับเมสซี่หนึ่งสองสี่ครับ ว้าย <laughs> โอ้ ฟางหนาๆนี่อัดมันเลยครับ ทั้งถ่ายคลิปทั้งเสียวครับ พื้นที่อันตรายครับ วิ่งเร็วไม่ได้ครับ พื้นไม่เรียบครับ การฟังสวยๆครับผม นี่ใช้เกียร์ บี หนึ่ง นะครับ โอ้ ฟังหนาๆครับ โอ้แปลงนี้น่าจะประมาณสองร้อยนะครับ วันนี้ safety ยังไม่ขาดสักอันเลยนะครับ มีแตกไปก้อนหนึ่งเมื่อเช้านะครับ เชือกไม่มัดนะครับ มัดเส้นเดียว สงสัยจะเป็น ช่วง ต่อเชือกนะครับ ปมต่อเชือกครับ วันนี้รอบอยู่ประมาณ พันห้านะครับ สับปุ๊บนะ กระสวยสับแล้วหนึ่งก้อน ไอ้ก้อนฟางสวยๆครับ สำหรับฤดูกาลนี้นะครับ รู้สึกว่าฟางจะสวยทุกเจ้าเลยครับ เพราะว่าปีนี้น้ำดีครับ นาเชือกสารคาม อันนี้ราคายังอยู่ที่ ก้อนสิบห้าบาทครับขนเองนะครับ ในเขตพื้นที่นะครับ <coughs> พร้อมขนส่ง ก้อนยี่สิบสองบาทนะครับ ส่งถึงที่ครับ เรียงให้พร้อม นะครับ ในเขตพื้นที่ หมู่บ้านนะครับ ในเขตพื้นที่อำเภอนาเชือกนะครับก้อนยี่สิบห้าบาทพร้อมส่งนะครับ มีทีมงานขนส่งด้วยครับ อ๋อดันออกเองรถจาน นี่ครับไปคนเดียวก็แบบนี้นะครับ เนี่ยถ้าฟางหนาๆแล้วฟาง มันค้างตอนะครับ มันจะอาจได้ง่ายนะครับ เราไม่ต้องเอาหนวดกุ้งลงต่ำนะครับ วิ่งง่ายครับ แต่จะมีปัญหาอยู่ ตรงหน้างานครับหัวงานครับ ตรงหัวงานนี่รถเกี่ยวครับตรงรถเกี่ยวหมุนนี่ แข็งครับเป็นหลุมด้วยครับ ตรงไหนเป็นที่ขี้โคลนอยู่โอ้โห คนขับนี่ตับแตกแน่นอนครับ นี่ของผมเองก็จะไปไถกบตอฟางนะครับเสร็จจากงานอัดฟางแล้วจะไถกบตอฟางไหมครับ ไม่งั้นนี่ โอ้แย่ครับตอน ไถพวนนี่ครับ เพราะรอยรถเกี่ยวมันแข็งครับ เนี่ยโอ้ฟางหนาจริงๆครับ ดีๆที่เป็นฟาง ฟางมันแห้งนะครับปกติตรงนี้นี่น้ำนี่ อู้เต็มเลยนะครับ เรามาอัดช่วงหลังๆนี่คือฟางมันแห้งครับพื้นก็แห้งครับ เลยอัดสบายครับ ฟางหนาแต่มันแห้งนี่ก็ อัดสบายนะครับ มาสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ